วันนี้ตื่นเช้ามาก็มารดน้ำต้นทุเรียนกันก่อนเลยค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยค่ะ ต้นทุเรียนพวกนี้กำลังรอลงปลูกอยู่นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้รองเท้าคู่ใหม่ เป็นรองเท้าของแบรนด์ Posee ซึ่งเขาบอกว่าใส่นุ่มสบายเหมือนเหยียบขี้เลยค่ะ ได้มาถึงก็รีบแกะห่อกันก่อนเลย เขามีถุงผ้าใส่มาให้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เราเลือกมาเป็นสีขาวนะคะ คู่นี้เลย อันนี้ลองใส่ครั้งแรกความรู้สึกคือนุ่มเท้ามาก ใส่สบายสุดๆเลยค่ะ ก็เอาไปใส่ทำงานกันเลย เริ่มจากรดน้ำต้นทุเรียนก่อนเลยค่ะ รดน้ำต้นทุเรียนอย่างเดียวยังไม่พอนะคะ วันนี้เราจะราดโคนต้นด้วยน้ำส้มควันไม้ด้วยค่ะ น้ำส้มควันไม้อันนี้ก็เป็นของร้านเราเองนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากอาจทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะ เราเลยใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำราดที่โคนต้นทุเรียน อันนี้เราจะใช้เป็นประจำเลยนะคะ เขาป้องกันและกำจัดเชื้อราได้ดีมากเลยค่ะ แล้วเราจะบอกว่าใส่รองเท้าของ Posee ทำงานนี่สบายมากจริง ๆ ค่ะ แบบที่เขาบอกกันเลยค่ะว่าใส่สบายนุ่มเหมือนเหยียบขี้เลย ทางร้านเขามีรองเท้าให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ และมีหลายสีมากเลยค่ะ แต่ละสีน่ารักทั้งนั้นเลย หลังจากรดน้ำต้นทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังใส่รองเท้า Posee ไปดูน้ำส้มควันไม้ของเราอีกด้วยค่ะ แล้วถ้าใครที่มีปัญหาเดินแล้วชอบปวดเท้านะคะ เราแนะนำให้ลองสั่งรองเท้าของ Posee มาใส่เลยค่ะ ตัวรองเท้าเขาออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักและรองรับการเดินได้ดีมากเลยค่ะ ใส่สบายขนาดนี้เดี๋ยวเราจะสั่งมาเพิ่มอีกค่ะ และเราจะบอกว่าเวลาสั่งรองเท้าของ Posee คู่นี้นะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์เลยค่ะ ให้เพื่อนๆสั่งไซส์ที่ทุกคนใส่เลยค่ะ แล้วหลังจากที่เราใส่รองเท้าไปนู่นไปนี่มาเยอะมาก เราก็จะลองมาฉีดน้ำล้างทำความสะอาดดูนะคะ ว่าเขาจะทำความสะอาดง่ายไหม เราจะบอกว่าด้วยความที่ตัวรองเท้าเนี่ยเขาเป็นยางทำให้ล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยค่ะ แค่ฉีดน้ำแค่นี้สิ่งสกปรกก็จะหลุดออกไปแล้วค่ะ แต่ถ้าของใครเลอะมากๆ ใช้แป้งขนอ่อนถูทำความสะอาดก็ออกแล้วค่ะ และที่สำคัญแห้งเร็วมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะ